ครับผมก็พบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ มาพบกับธนบัตรแบงค์สิบบาทนะครับผมเป็นแบบสิบบาท <coughs> แบบที่สิบเอ็ดนะครับผม จะมีลวดลายที่สวยงามนะผมก็ จะมีลวดลายไทยที่สวยงามแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยนะครับผม ก็วันที่ที่ประกาศใช้และก็วันที่ประกาศใช้นะครับผมก็วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับผม วันที่ออกใช้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหนึ่งสอง เช่นกันครับผม ธนบัตรฉบับนี้ผมเกิดไม่ทันนะครับ พอดีผมเกิดวันที่ ห้า เมษายน สองห้าสองสี่ ธนบัตรก็ออกใช้เมื่อมิถุนายน สองห้าหนึ่งสอง ก็ถือว่าห่างกันมากครับผม พอดีผมเกิดไม่ทัน ก็เป็นธนบัตรที่สวยงามผลิตถึงจะผลิตออกมามากแต่ก็ราคาสูงมากนะครับผม ก็ควรเก็บไว้ เป็นที่สะสมนะครับ ก็มีคุณค่าทางจิตใจสูงมากนะครับ แล้วก็เป็นธนบัตรที่ควรสะสม เพราะมีราคามาก ยิ่งธนบัตรที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็ยิ่งมีราคาสูง เป็นธนบัตรที่ยังไม่ได้ผ่านมือแล้วก็สวย ก็ แล้วก็อีกอย่างก็ธนบัตรที่จะมีราคาก็ขึ้นอยู่กับลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารนะครับผม แล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ลายเซ็นนะครับ แต่ตามรุ่นตาม แบบของธนบัตรนะครับ และยิ่งธนบัตร ใบไหนที่สวยหรือเลขเลขที่ลงท้ายนะครับผมเลขที่ลงท้ายธนบัตรก็ อย่างเช่นเลขเก้าหรือตองเก้าก็ธนบัตรนั้นก็จะมีราคามากนะครับ เราก็ควรสะสมไว้นะครับผมสำหรับแบงค์สิบบาท นักสะสมจะหามากครับ เพราะเป็นธนบัตรที่ สะสมแล้วก็หาเลขเก้าลงท้ายด้วยเลขเก้าหรือตองเก้านะครับ ก็สะสมไว้ครับผม ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขเก้าก็ได้ครับผมก็หรือเป็นเลขอื่นๆเพราะว่าธนบัตรออกมาหลายรุ่นครับผมเราก็ควรสะสมไว้เพราะว่าเลขเก้าเป็นเลขมงคลครับผมอ่า คนเขาก็สะสมนิยมสะสมครับผมนักสะสม ธนบัตรแบงค์สิบบาท ถึงจะผลิตมา เยอะแต่ก็ รุ่นนี้ก็ ผมก็มีโอกาสได้ใช้สอยนะครับผมก็ได้ใช้สอย ได้ใช้อยู่ช่วงหนึ่งก็หายไปครับผมหายตามกาลเวลาแล้วก็มีรุ่นใหม่ออกมาจะเป็นเหรียญสิบครับผมก็เป็นรุ่นใหม่ออกมาก็มีโอกาสได้ใช้เพราะผมถือว่าเป็นบุญตา และเป็นบุญที่ได้ใช้ แบงค์ของพระองค์ท่านนะครับผมก็แบงค์สิบบาท แต่ อยู่ แต่มีค่าทางจิตใจสูงมากครับผมแบงค์แบงค์ มีค่าทางจิตใจและค่าราคาสูง ในการประเมินราคา และควรเก็บสะสมไว้ เพราะธนบัตรจะมีราคาสูงตามกาลเวลานะครับผมก็ ควรเก็บสะสมไว้นะครับผม ธนบัตรแบงค์สิบบาทนะครับ อย่าลืมเก็บสะสมไว้นะครับผมเพราะว่า เป็นธนบัตร สิบบาท แบบที่สิบเอ็ดจะมีลวดลายสวยงามและก็ ให้ราคาสูงมากนะครับผมก็ควรเก็บสะสมไว้ครับผมเพราะว่าธนบัตรจะมีราคาตามกาลเวลาครับผม ก็ วันนี้ก็ นำแบงค์สิบบาทที่ผมสะสมไว้นะครับผมแบงค์สิบบาทแบบที่สิบเอ็ดก็ มาให้ดูกันแล้วก็อย่าลืมสะสมกันไว้นะครับ ก็สวัสดีครับผม